สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับอัปเดตข่าวสถานการณ์นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับหลังจากที่สหรัฐนะครับโดยประธานาธิบดีที่กำลังจะออกจากตำแหน่งแล้วนะครับโจไบเดนเนี่ยได้อนุมัตินะครับให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธสหรัฐเนี่ยสามารถยิงโจมตีเข้าไปในอาณาเขตรัสเซียได้และยูเครนก็ได้เริ่มยิงนะครับ ATACMS 6 ลูกใส่รัสเซียนะครับแต่รัสเซียสามารถสกัดกั้นไว้ได้ คราวนี้การโต้กลับของรัสเซียเนี่ยก็ต้องมีสิฮะเป็นอย่างไรนะครับดูข่าวแปลต่างประเทศจีนกันนะครับ รัสเซียจะทิ้งระเบิดที่อันตรายถึงชีวิตใส่เคียฟหรือไม่เหล่าชาติเนโต้ที่วาวุ่นเข้าร่วมสหรัฐนะครับในการปิดสถานทูตต่างๆรัสเซียจะทิ้งบรรดาระเบิดที่เป็นอันตรายถึงชีวิตใส่เคียฟหรือไม่ความหวาดกลัวจับกุมเหล่าชาติเนโต้หลายชั่วโมงนะครับหลังสหรัฐขณะนี้นะครับสเปนอิตาลีและกรีซปิดสถานทูตในเคียฟวลาดิเมียร์ปูตินนะครับโกรธเคืองนะหลังการโจมตีขีปนาวุธ ATACMS ของยูเครนหลายชั่วโมงหลังสหรัฐนะครับได้ประกาศการปิดของสถานทูตในเคียฟเหล่าชาติสหภาพยุโรปนะครับเตือนบรรดาพลเมืองสถานทูตสเปนนะครับในเคียฟได้ประกาศพวกเขาอาจจะไม่จัดหาการบริการต่างๆเนื่องจากบรรดาความเสี่ยงการโจมตีทางอากาศ สเปนนะครับได้แนะนำบรรดาพลเมืองในยูเครนที่จะใช้บรรดามาตรการความมั่นคงพิเศษและแสวงหาที่หลบภัยโรมนะครับยังได้ประกาศว่าสถานทูตอิตาลีในเคียฟอาจจะปิดแก่สาธารณะในวันที่ 20 พฤศจิกายนอิตาลีนะครับได้เร่งเร้าบรรดาพลเมืองของพวกเขาในยูเครนที่จะอยู่อย่างปลอดภัยและได้ แนะนำข้อควรระวังอีกหนึ่งประเทศสหภาพยุโรปนะครับกรีซได้เข้าร่วมกันเรียกร้องนะครับ แล้วก็ได้กล่าวว่าสถานทูตของพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่เปิดนะครับในวันพุธ กรีซนะครับได้แถลงว่าบรรดาพลเมืองจะอยู่อาศัยในสถานที่ปลอดภัยต่างๆนะในช่วงระหว่างบรรดาความเสี่ยงความมั่นคงที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นก่อนหน้านี้นะครับสถานทูตสหรัฐในเคียฟได้รับข่าวกรองเกี่ยวกับบรรดาการโจมตีของรัสเซียขนาดใหญ่บรรดาเจ้าหน้าที่สหรัฐนะครับได้เตือนว่ารัสเซียอาจจะนะครับ เปิดนะครับนะดำเนินการนะโจมตีขนาดใหญ่ต่างๆเนี่ยต่อยูเครน สเปนอิตาลีและกรีซนะครับได้ ตามหลังบรรดาข้อควรระวังที่คล้ายคลึงกันที่จะปกป้องบรรดาพลเมืองในยูเครนบรรดาเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจรับผิดชอบของยูเครนนะครับได้กำลังเร่งเร้าบรรดาพลเมือง ที่จะติดตามบรรดาการตื่นตัวการโจมตีทางอากาศและแสวงหาที่หลบภัยโดยทันทีนะครับหมันข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับก็ตามมาจากสถานการณ์นะครับที่ยูเครนเนี่ยได้ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับของทางสหรัฐ ATACMS 6 ลูกเนี่ยยิงเข้าไปนะในแถวภูมิภาคบียานส์นะครับของรัสเซียนะซึ่งรัสเซียก็สามารถสกัดกั้นได้นะครับแต่ก็มีเศษซากเนี่ยตกลงมาแถว พื้นที่นะครับทางการทหารก็มีเพลิงไหม้รัสเซียก็สามารถดับเพลิงได้นะครับ แต่ว่าที่เขาคาดการณ์คือการโต้ตอบของรัสเซียเนี่ยซึ่งหลังจากที่มีการแก้หลักนิยมนิวเคลียร์ใหม่ก็กลัวนะครับว่านิวเคลียร์รัสเซียจะปล่อยลงมาหรือเปล่า ซึ่งเร็วเกินไปนะจริงๆก็คือ ขีปนาวุธนะครับแค่ 6 ลูกเองนะฮะยังไม่ถือว่าเป็นการโจมตีขนาดใหญ่จากทางยูเครนนะครับลองยิงเข้าไปสักประมาณ 20 30 40 ลูกสิฮะดูซิว่ารัสเซียทำอย่างไร เพราะฉะนั้นการคาดการณ์การโจมตีนบรรดาสถานทูตของชาติยุโรปในเคียฟเนี่ยจึงเป็นไปได้นะครับเป็นการโต้ตอบที่อาจจะเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อก็ได้นะ ต้องติดตามสถานการณ์นะครับว่ามันจะขยายตัวบานปลายไปอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนนี้มันแค่ 6 ลูกนะครับไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไรเท่าไหร่นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ